สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เจออาจารย์สมจิตนะครับ วันนี้นะครับจะมาตามต่อนะครับเลยอาจารย์สมจิต
อันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รย์
สวัสดีคร
อาจารย์
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
อาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับทุก
ค่ะ
อาจารย์สมจิต
คนโอ้วันนี้
ค่ะ
นะครับ
อ่า วันนี้มาเยี่ยมบ้านอ่ามณีชาแนล
ค่ะ
เออมาเยี่ยม
มาหลายช่องเลยเนาะค่ะเนาะ
มาหลายช่องเลยวันนี้โอ้
นี่นะคะนี่หลายช่องเลยมากๆนะคะท่านผู้ชมบุกบ้านแอดมินเลยนะคะ
เป็นสิบ
ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ
เออก็เลยว่าจะมา อ่าทำให้ได้เน้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้เลขเลขนิมิตยังไม่ได้ แต่ว่านิมิตว่าอันนี้ไปนิมิตไปอย่างอื่นอันนิมิตไปอย่างอื่นฝันไปอย่างอื่นฝันว่าอุจจาระติด เนื้อติดตัวเต็มเลยครับ วันเมื่อเมื่ออ่าเกือบอาทิตย์แล้วมั้งเกือบอาทิตย์ครับก็เลยทำสูตรคำนวณขึ้นมาก่อนครับ งวดที่แล้วก็เจ็ดหกห้าแปดหกห้ามันก็กลับมันมันมาเบิ้ลซะทำไมเบิ้ลก็คงจะได้นะแต่ก็อั้นอีกแหละครับ อั้นอีกซื้อไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย อั้นหมดเลยครับ <coughs> อ่าวันนี้ก็ก็ตัวเดิมเนี่ยครับ ตัวเดิมครับตัวเดิมอ่าโชว์ยังโชว์ได้เนาะ
อาจารย์ยังไม่ฝันใช่ไหมคะ
ยังยังเออฝันแล้วแต่ยังไม่ได้เลขครับเขา
อ๋อฝันแล้วยังไม่ได้เลข
ครับเขากำลังไปเอาอยู่
อ๋อเขากำลังไปเอา
ก็มีเจ้า ครับมีเจ้าที่เจ้าทางอ่ากำลังแต่งขันแต่งอะไรให้ ก็เลยกำลังจะไปเอาไม่รู้ตรงไหนจำไม่ได้ในป่าในดงนี่เนี่ยกำลังไปว่าเอ๊ะตื่นขึ้นมาก็เลย
อืม อืม
อ่ามาวัดโคกเพชร ไปดูสถานที่อ่าพระป่าวันนี้เริ่มงานยี่ห้าเนาะยี่ห้าวันที่ยี่ห้าก็ไปถึงสามสิบนะถึงสามสิบนะยี่ห้าถึงสามสิบ
จ้ะ
ก็เลยอ่าไปดูว่าเอองานก็เรียบร้อยดีก็เลยโทรมาว่าจะมาเที่ยว ไปเนินเนินอะไรนะเนิน
เนินสี่ร้อยค่ะ
เออเนินสี่ร้อย
zero
<coughs> แต่ตอนนี้เอากรดมาแล้วไปวันนั้นไปอยุธยา ไปที่ลพบุรีไปเอากรดเอากระปทนนะเรียกกรดปีกลางเหมือนพระนั่นนะเอามาแล้วว่าจะงวดนี้คงไม่ทัน
อ๋อจ้ะ
งวดหน้าจะมานอนนี่จักคืนสองคืน
ที่ที่เนินสี่ร้อยใช่ไหมคะ
อาเนินสี่ร้อยครับ จะมาเนินสี่ร้อยมาขออาเลขที่นี่เลยก็บอกว่าแม่น
อ๋อ ค่ะแม่นค่ะปู่องค์ดำ
บอกว่าอาแม่นก็นั่นนะก็เลยจะมาก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวงวดหน้างวดนี้มันงานเยอะนะงานเยอะ
จ้ะ
เลยไม่ทันแต่งานมันเริ่มวันที่ยี่ห้าถึงสามสิบ
ค่ะ
ครับงานเขา ก็เลยทำสูตรคำนวณขึ้นกับนิมิตดีครับ นิมิตว่า <laughs> อ่าอุจจาระติดเต็มเนื้อเต็มตัวเลยครับก็ว่าเออก็คงจะฝันดีนิมิตดี
ค่ะ จ้ะ
ครับ ก็เลยทำขึ้นมา
แต่แต่ยังไม่ได้ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับยัง
ค่ะก็จะปล่อยตัวเลขอะไรนะคะเลขสูตร
อ่าเลขสูตรก่อนครับเลขสูตรก่อนก็ไม่รู้จะอ่านหรือไม่อ่านก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็
อ่าเอาคำนวณไว้หรือยังเนาะค่ะ
ครับก็มี คำนวณแล้วครับคำนวณหมดแล้วครับอ่าคำนวณแล้ว
ค่ะให้อาจารย์เอามาดูเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้เป็นเลขบนครับ อ่าเป็นเลขบนนะครับ เป็นเลขบน
บนอย่างเดียวค่ะอาจารย์
สี่
ครับ อันนี้บนแต่
สาม
ห้า
ล่างอยู่ด้านหนึ่ง
สามสิบธันวานะครั่บ
สี
ครับสามสิบธันวา
หก
ครับมันมีสามตัวเดียวนะครับ
ห้า สาม
สี่สามห้า
ครับ ครับ
ห้า
ครับ
สามสี่ห้า
สี่
อ่าอันนี้ตัวเด่นครับ ตัวเด่น
สามสี่ห้าตัวเด่น
อ่าสามสี่ห้าตัวเด่นครับสามสี่ห้าตัว
ครับ
สามสี่ห้าตัวเด่นนะครับ
เด่น ครับต้องตัวผ่านอ่าก็เหมือนงวดที่แล้วหกเจ็ดแปดนะ
สามสี่ห้า สี่หกห้า
ครับ
เออก็มามาเต็มเต็มๆเลย
สี่สามห้า
งวดนี้ก็เด่นอันนี้ครับ เด่นอันนี้อ่าสามสี่ห้า
เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าครับ
ครับ แต่ตัวชอบก็คือห้านะครับห้า
ชอบห้านะครับ
ครับห้ากับสามแต่ตัวนี้มันน่าจะอ่ามันเป็นตัวเลขคู่มันดังจัด
ครับ
เลขนี้ดังแล้วรู้สึกว่าจะดัง เพราะมันเข้ากันหลายอาจารย์ แล้วก็ผมก็จะมาห้ารองสามห้ารองสาม
เด่นห้ารองสาม
ครับห้ารองสาม
เด่นห้ารองสาม
ครับ
ก็มีสี่สามห้ากับสี่หกห้าครับ
อืม
ส่วนบนครับส่วนบน
ครับ
จะได้อย่างนี้เนี่ยนะส่วนบนครับ
สี่สามห้าสี่หกห้าสามสี่ห้าครับ
ครับผมเนี่ย ครับทีนี้ก็มาดูเลขล่างครับเลขเลขล่างอยู่สองหางครับ เลขล่างอ่าเลขล่าง
เลขล่างด้วยนะครับ
ชุดที่แล้วยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ให้ใครครับ เป็นอันนี้เป็นเลขล่าง
ที่เลขบนนะครับเนาะ
ครับตะกี้เลขบนครับ
อืม
ดูเลขล่าง
เจ็ดสาม
นี่เป็นเลขล่างนะครับ
สี่เจ็ด
ครับอันนี้หนึ่งนะหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
ครับ
หนึ่ง
อืม
หนึ่งกับเจ็ดก็คล้ายกัน
ครับอันนี้ล่างครับเป็นเลขล่าง
ล่างนะครับอ่ะ
ให้สองหางเหมือนกัน
เจ็ดสาม
ครับผม
ครับ
หนึ่งสี่
เจ็ดสาม
ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
เจ็ด
สี่
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดนะ
เนาะ
ครับ
ครับ
ครับเป็นเลขหนึ่งนะ
หนึ่งเจ็ดคือ
ครับ
ครับไม่ใช่เลขเจ็ดนะ
อันนี้เป็นตัวเด่นครับตัวเด่นอ่าตัวเด่น
ตัวเด่น
ตัวเด่นคือหนึ่งเจ็ด
ครับตัวเด่นแค่สองหางครับ
หนึ่งเจ็ด
อืม
สองหาง
ครับ
เจ็ดสามกับหนึ่งสี่ครับ
ครับอ่าแค่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ตัว
กับหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ไว้ครับไว้ครับ
ตัวเด่นก็เป็น เด่นหนึ่งเด่นเจ็ด
อ่ะ ทางนี้นะ
หา
เนาะครับ
คะอาจารย์
ไว้ครับ
อ่าหนึ่งกับเจ็ดอ่าหนึ่งกับเจ็ด
ค่ะเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งกับเจ็ดตัวเด่น
อ่าตัวเด่น ครับ ครับอืมอันนี้เป็นเลขล่างครับเป็นเลขล่าง
ครับ
ครับ
ครับเป็นเลขล่างก็เอา
ครับอันนี้เลขล่างเด้อครับเด้อ
ครับอ่าไป
ที่
นี่ล่าง FC
พิจารณา
สาม
นะครับ
ดู
ร่างเลขสูตรของ
นี่ทั้งล่างทั้งบน
เด่น
อาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นสูตรครับ
หนึ่ง
ครับเป็น
สูตร
กับ
เป็นสูตรสูตรความเออสูตรคำนวณนะครับอาจารย์
ครับเป็นเลข ครับสูตรคำนวณครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณครับ
ครับ
เป็นสูตรคำนวณ ครับ อันนี้เป็นเลขล่างครับบนก็เหมือนตะกี้อะเนาะเออนี่นะ
ครับ ครับ
ครับ
อ่าแต่ไม่รู้จะเหมือนกันอ่าเอาไปพิจารณาดูครับ
ครับ
ครับผม
ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ครับแต่เลขนิมิตยังครับยังไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ก็
อืม
ก็เอาเลขคำนวณไปก่อนเนาะค่ะ
รอ ก็อยู่ประมาณยี่สิบเก้าครับประมาณยี่สิบเก้าน่าจะได้ยี่สิบ
อืม ครับ
อืม
เก้าก็จะกลับจากนี่ไปก็จะไปนั่งนั่งเรียกไปไปถาม
อืม
ครับ
แต่อันนี้มาขอก่อนมาขออนุญาตเขาก่อน
จ้ะ
ครับ
ครับ แล้วก็คืนนี้กลับบ้านก็จะไปทำพิธีอ่าอัญเชิญเรียกเขาไป ไปถามว่าเลขตัวไหนงวดนี้
อืม
ก็จะทิ้งทวนนะนะทิ้งทวน
จ้ะ
ขอทิ้งทวนปีเก่า
ค่ะ
มาถึง
ครับ
ครับนั่นนะ
ส่วนส่งท้ายปีหกหกเนาะ
ครับผมนั่นนะก็จะขอทิ้งทวนก็ให้เจ้าที่เจ้าทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปบอกก็มาขอก่อน ขอแต่ยังขอยังไม่ได้นะ แต่ว่าจะกลับไปกลับไปทำพิธีที่บ้าน
อืม
กลับไปทำพิธีที่บ้านก็จะขอแล้วก็จะอ่าอัญเชิญเรียกไปครับไป
สูตรคำนวณนี่หนึ่งปีมีกี่ครั้งคะที่หลุดอาจารย์
ครับ
ก็ไม่ได้นับนะลืมนับปีนี้นับ แต่สูตรใหญ่ไม่ไม่ไม่พลาดสูตรใหญ่
ไม่พลาดใช่ไหมคะ
ยังยังสูตรใหญ่ยัง
สูตรนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์อ่าเอาไปประกวดได้ที่หนึ่ง
อ่ามันมีมีมีผสมอยู่ในนี่ครับ
อ๋อมีผสมอยู่เนาะ
ครับผสมอยู่ในนี่
ไม่ได้ยินนะ
ครับมีผสมอยู่ในนี้งวดที่แล้วก็เข้านะอ่าห้าเจ็ดกับแปดห้าเข้าเลยที่ให้ดูนะ
ครับ
จาเลข
ที่ที่บ้านกลางนะ
เด่นเนาะ
น่าน่ะนะเข้าเลยครับเข้า
เด่น ค่ะเข้าเต็มเต็ม
ครับนั่นนะเข้าเข้าเต็มเต็มเลยนะแต่งวดนี้ก็ก็นี่แหละครับ ก็มีอ่าสี่สามห้าสี่หกห้าเหรียญสามสี่ห้าแต่ก็ห้ารองสาม
ครับ
ครับนะก็ไปพิจารณาดูครับ
เด่นห้ารองสามเนาะข้างบนเนาะ
ครับเด่นห้าครับ เด่นห้ารองสาม
ครับ
ครับนอกจากจะตัดทิ้ง <laughs> จะไม่ถูกก็เหมือนที่วัดบางคล้างวดนั้นที่ตัดหนึ่งเก้าออก แต่แต่ถูกวันนั้นถูกอ่าห้าบาทหรือสองบาท <laughs> นั่นนะตัดออกนั่นนะครับก็มีแค่นี้แหละครับ มีแค่นี้แหละครับ
สี่สามห้าสี่หกห้าสามสี่
สูตรอาจารย์นะ
สี่สามห้าสี่หกห้าเด่นสามเด่นสี่เด่นห้าครับ
เลขบนนะคะ
ครับ
ครับ
อันอันอันนี้บนนะครับ
ครับบนครับบน
ครับ อันนี้บน
บนครับบน
สูตรอาจารย์นี่เลขออกปุ๊บได้เลยจะไหมอาจารย์ไม่
ได้เลยครับได้เลย
ครับอาจารย์ขอดูล่างอีกรอบหนึ่งครับขอดู
ดูลางนี่ครับสูตรนี้เป็นสูตรที่
ดูล่างอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
เลขออกปุ๊บนี่ก็ได้เลย
ครับ นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวนะ นี่ล่างเนาะ
ล่างนะครับ
ล่างครับ
ล่างครับ
ชุด
ล่าง
เลขล่าง
เลขล่าง
ชุดล่างครับ อันนี้
ชุด
ครับชุด
ชุดล่าง
ล่าง
ล่าง
ชุดล่าง FC ล่างก็
สองหางว่าเด่นหนึ่งกับเด่นเจ็ดเนาะ
ครับหนึ่งเจ็ด
ล่างเน้นๆนะ FC ไม่เยอะนะ
ครับ
เจ็ดสามหนึ่งสี่
ล่างเนี่ย
ครับนั่นนะหนึ่งสี่กับอ่าเจ็ดสามครับเมื่อกี้ก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วใบหนึ่ง
หนึ่งสี่กับเจ็ดสามนะครับหนึ่งสี่เจ็ดสาม
อ๋อ
ซื้อไว้ซื้อมา
ครับ
เผื่อเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะทำไมไม่ถูกกับเขาบ้าง เลยซื้อใบหนึ่งเจ็ดสาม
ครับแต่ก่อนเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลยใช่ไหมอาจารย์
กินมาแล้วที
โอกินแล้ว
สามครั้งกินมาแล้วแล้วจ่ายก็ด้วยสามสิบบาท
ครับโอ
อาจารย์วงกลม ล่างให้หน่อยครับ
โอ้ล่างเหรอ
วงกลมวงกลม
ครับ
วงกลมล่าง
ชอบเลยครับ
วงกลมตัวชอบตัวเด็ด
วงกลมก็
ๆ เลยอ่ะ
นี่นะครับ ก็ตัวนี้แหละหางแรก
เอานั่นแหละเอาตัวออกเลยครับ
ครับ
ตัวออกเลยเอา
ข้างบนนะครับอาจารย์
ข้างบนเหรอ
ครับ
ข้างบนตัวออกเลยเอา
สาม
เอาเลยครับ
โอ้ใครชักปืน
เอาตัวออกแล้วนะครับ นี่ละพี่น้องจะ
นี่
นี่ละเอา
ได้ตัดสินใจง่าย
สี่หก
นะ
อืม FC ดูนะครับอ่ะ
ๆอ่านี่นะครับ
ครับ
พี่น้อง
นี่ครับที่อาจารย์ชอบ
FC จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ
บนนะครับบนนะ
ครับ
อาจารย์ชอบบน
ครับนี้บน
บนนี่บนเนี่ยฮะบน
ครับ
หกห้านะครับ
บนนี่ตัวบน
สี่หกห้าบน
ที่อาจารย์ชอบนะครับ
สี่หกห้าอาจารย์ชอบ
ตัวชอบนะครับ
สี่หกห้านะครับ
ครับ
วงกลม
เลขที่อาจารย์สมจิต
ไว้นะครับ
ครับ
ชอบนะครับ
บนนะครับ
FC
วงกลมไว้นะครับ เอา
ล่าง
ล่าง
ล่างจานเอาล่าง
ล่างปริงปีดมา
เป็นแนวทาง
ปีนล่างมาแล้วปี๊ดปี๊ด
แล้วล่างเจ็ดสาม
เจ็ดสามนะที่วงกลมไว้นะฮะ
เจ็ดสามนะครับ
เจ็ดสาม
เนาะ
เจ็ดกับ
เจ็ดสามนะครับ
นะครับ
ร้อยนะครับ
FC
เน้นเน้นเจ็ดสามนะครับ
ใช้คิดด้วยนะ
เน้นเจ็ดสามนะครับ
ครับ เน้นเจ็ดสามหางเดียวโดดๆ
เลขตัวชอบเลยครับ
หางเดียวครับ
หางเดียวโดโดวงกลมให้นะครับ
เจ็ดสามเด่น
อ่าโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เด่นเด็ดอาจารย์ชอบ
ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ
ก็
สาธุ สาธุ
ง่าย
กดหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ใน FC มาแล้วแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อาจารย์อาจารย์สมจิตไม่มีเบอร์โทรหรอครับมี.